You promised me you'd never let me go. You promised me you'd always stay with me. If I'm by your side, you said you'd pray for me.
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคุณแทนอีกครั้งกับรายการจัดเด็คเล่นนะฮะ และเราก็ยังอยู่กับการ์ด Buddyfight ภาษาไทยตามเคย ครับและ deck ที่ผมจะมาจัดในคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็น deck แดนนรกนะฮะ คือแดนนรกเนี่ยเป็นแฟลตที่สามารถใช้การ์ดเผ่าผู้สำเร็จโทษ จากทุก world โดยไม่สนว่าเป็น world ไหนนะฮะ ก็คือมาตรงข้ามกับ deck แดนสวรรค์เลย คือแดนสวรรค์เนี่ยจะใช้การ์ดเผ่าผู้พิทักษ์ใช่ไหมแต่เนี้ยเป็นผู้สำเร็จโทษเลย คือตัว deck เนี่ยผมจะใส่การ์ดเยอะกว่าปกตินิดหน่อยครับ คือ Buddyfight เนี่ย คือถ้าเป็น deck deck อื่นๆของผมนะฮะ รวม deck แดนสวรรค์ด้วยเนี่ย ผมจะใส่การ์ดประมาณ ห้าสิบ ใบเป๊ะๆนะฮะ แต่ถ้าเป็น deck นี้ไอ้ถ้าดูความสูงมันคงไม่เห็นแล้วหรอมั้ง อ่าถ้าดูด้านข้างเนี่ยผมจะใส่เยอะ เยอะ เยอะกว่าจริงๆ ก็คือผมจะใส่ไป เจ็ดสิบ ใบนะ เพราะว่าเนื่องจากลูกเล่นหลักๆของ deck นี้ก็คือมันขึ้นอยู่กับจำนวนการ์ดใน drop zone ด้วย ก็เลยทำให้ต้องใส่เยอะเป็นพิเศษนะฮะ ครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัว deck เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าไอการจัด deck เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ อันนี้ผมจัด deck ตามความถนัดของผมนะฮะ เรามาดูไซส์ศูนย์ตัวแรกก่อนนะครับ ไซส์ศูนย์ใบแรกก็ใบนี้ครับ นานิยบาล ผู้ไร้รูปลักษณ์อิซุโมะคามิ อันนี้ใส่ไปสามใบนะผม คือมันมี skill ที่ว่าเอาตัวเองจากสนามเข้าสู่ soul monster เผ่าผู้สำเร็จโทษได้นะฮะ และ monster ตัวนั้นได้ soul guard ก็คือเอามาแบบคือให้ soul มันหนาขึ้นเนี้ย ให้มันตียาก ใส่ไปสามใบนะครับ ไซส์ศูนย์ตัวต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ ผีดูดเลือดชูระ อันนี้ใส่สี่นะฮะ มี skill อยู่อย่างเดียวก็คือเมื่อลงสนามนะฮะ เมื่อลงสนามผู้เล่นทุกคนส่งการ์ดสามใบบนสุดลงช่อง drop แล้วได้หนึ่ง gauge คือผู้เล่นทุกคนนี่รวมคู่แข่งด้วยนะครับ รวมทั้งของเรากับคู่แข่ง แต่ว่าคู่แข่งจะไม่ได้ gauge นะครับ เราได้อยู่คนเดียว เอามาในเรื่องถมหลุมนั่นเองฮะ นี่แหละครับ เพราะ skill มันอย่างนี้ไง มันถมหลุมตัวเองด้วย ก็เลยต้องใส่เยอะ เอาละครับ เรามาดูส่วนของไซส์หนึ่งนะฮะ ไซส์หนึ่งที่ใส่ก็มีตามนี้เลยครับ อ่า มาดูใบแรก ซิเรรีลอย อันนี้ใส่ไปสี่ใบในเรื่องของเกมป้องกันนะฮะ คือ skill ตัวนี้เนี่ย คือเราสามารถ call ได้ในการโจมตีของคู่แข่งนะฮะ และการโจมตีของคู่แข่งที่ตีมาจะมาที่ตัวนี้ ก็คือถ้าคู่แข่งโจมตีช่องกลางใช่ไหม เรา call ตัวนี้ไปช่องขวา ไอไอตัวที่โจมตีอ่ะจะตีใส่เรา มันก็จะย้ายมาที่ตัวนี้แทนนั่นเอง อาจจะมีเงื่อนไขว่าเราต้องมีเวทมนต์อยู่ในช่อง drop สี่ใบหรือมากกว่านะฮะ ถึงจะใช้ skill นี้ได้ สายหนึ่งใบต่อมาครับ นี่ครับ นารยบาลผู้ล่าไม่เลือกหน้าซูคุ skill ก็คือเมื่อลงสนามส่งการ์ดใบบนสุดลงช่อง drop สองใบแล้วเราได้จั่วหนึ่งอ่าก็คือโม่กองแล้วได้จั่ว ใส่สีฮะเอามาในเรื่องของจั่วหาของและถมหลุม ไซส์หนึ่งตัวสุดท้ายครับผมก็จะเป็นตัวหาของครับ ที่จะใส่ก็คือตัวหาเวทเซตเลยครับที่เป็น main หลักของ deck แดนนรกนี่ครับ นี่เลย นานิยาบาลผู้มีเขาดาบซากิลัสอ่าแต่มี call cost จ่ายหนึ่ง gauge skill คือค้นหาประตูแห่งการลงทัณฑ์ Judgment ไม่เกินหนึ่งใบ จากกองการ์ดหรือช่อง drop คือใส่สีครับเพื่อเอา Judgment ขึ้นมือ ต่อไปก็จะเป็นไซส์สอง ไซส์สองที่ผมจะใส่ก็นี่ครับเสือดำ เสือดำนี่จะน่าขมำไหมเนี่ยครับผมอันนี้ผมใส่สามใบนะฮะนานิยบาลแห่งวายุสลาตันเฮล คูกา ใส่สามใบนะฮะ คือนอกจากมัน โจมตีใส่พลังชีวิตหรือทำลายทำลาย monster สำเร็จ คือ skill เนี่ยทำลาย monster หรือสร้างความเสียหายให้คู่แข่งสำเร็จเนี่ยเราได้ฟื้น life เรามี Judgment หรือ การได้ drop zone สิบใบหรือมากกว่าเราได้จั่วและ skill double attack ด้วย ใบต่อมาก็จะเป็นนี่ครับใส่ไปสี่เลยเดกะทานุกิ ไซส์สองตัวสุดท้ายนะ มังกรสวรรค์ชั้นโลกัน Hell and Heaven ส่วนของ monster ก็จะมีเท่านี้นะฮะ เอาละครับแล้วเรามาดูส่วนของการ์ดเวทมนต์ต่อนะฮะ การ์ดเวทมนต์ที่ใส่ก็จะมีตามนี้ครับ อ่ะมาดูใบแรกนะฮะ ใบแรกก็จะเป็น Hell Shield โล่แห่งนรกภูมินะฮะ อันนี้มีเงื่อนไขคือ คู่แข่งประกาศโจมตีและ เรามีผู้สำเร็จโทษอยู่ในสนามด้วยนะฮะ และจ่ายหนึ่ง gauge คือถ้าคือ skill นี้หลักๆคือยกเลิกการโจมตีแต่ หากเรามีการ์ดใน drop zone สิบใบหรือมากกว่าเราได้สอง gauge และหากเรา และการ์ดใบนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยเอ้ยอันนี้กูเพิ่งเห็นนะเนี่ย รู้แค่ว่ากูกูกูกันอย่างเดียวพอ <laughs> จริงๆนะรู้สึกว่าไอเหตุข้างหลังนี้ไม่ได้ดูอะ <laughs> รู้แค่ว่าการแล้วได้สอง gauge อะ ต่อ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  ต่อแล้วหากเรามีการ์ดใน drop zone สิบห้าใบหรือมากกว่าทำหนึ่ง damage ใส่คู่แข่งอ๋อ เนี่ยครับ skill มันก็จะเล่นตามการ์ดใน drop zone เลยนะฮะ เขาเรียกว่าการแล้วเนี่ยปล่อยหมัดสวนด้วยนะฮะใส่ไปสี่เลย ใบต่อมาครับ Shadow Crusader มีค่า cost คือนำการ์ดสามใบบนสุดของกองการ์ดเนี่ยลงช่อง drop ความเสียหายลดลงไปสามหน่วย คือเอามาลด damage นั่นเองฮะ ใบต่อมาครับ งานเลี้ยงของวายร้าย ใส่สีครับ เอามาหาของเล่น ใบต่อมา ดาเมียดิซิชัน นำการ์ดสองใบบนสุดลงช่อง drop แล้วถ้ามีการ์ดเผ่าผู้สำเร็จโทษอยู่ด้วย เอาการ์ดไปบนสุดเข้าช่อง gauge และได้จั่ว แต่ว่าเราเล่นในนรกอยู่แล้วล่ะ เรามันติดเผ่าผู้สำเร็จโทษเป็นหลักอยู่แล้ว เราไม่ห่วงเลย เอามาในเรื่องเพิ่ม gauge กับจั่วนะ ใส่สี่ ใบต่อมาก็จะเป็นเวทมนต์ติดตั้งครับ เป็นธีมหลักของ deck นี้เลยนะฮะ นี่ครับ ประตูแห่งการลงทัณฑ์ Judgment ใส่ไปสี่นะครับ ใบต่อมาครับ ขบวนอสูรบุปผาสีชาติ เอามาในเรื่องของจั่วสองนั่นเองฮะ ใส่ไปสี่ใบเลย ใบต่อมา นี่ครับ สำนักวิชาข้าเอง เขี้ยวไถ เป็นการ์ดเคาน์เตอร์นะฮะ อ่า skill เลือกผู้สำเร็จโทษหนึ่งใบในสนาม ครั้งต่อไปที่ถูกทำลายใน turn นี้ยกเลิกการถูกทำลายนั้น โอ้โหเห็น skill แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ <laughs> ผมนึกถึงมุกโฟฟันอะไอที่แม่งพูดกันบ่อยๆอะคือจะตายแล้วนะ จะตายแล้วนะ แต่ว่า จังกร <laughs> ประมาณเนี้ย จริงๆนะ เห็น skill แบบนี้กูนึกถึงงี้เลยอะ เนี่ย เห็น skill ยกเลิกทำลายแล้วกูนึกถึงมุมนี้ทุกทีอะ อันนี้ใส่ไปสามใบนะฮะ กันกันโดนถูกทำลาย ใบต่อมาครับ Inferno Rune อันนี้ใส่เอามาขัดขาคู่แข่งเล่นๆนะ skill จ่ายหนึ่ง gauge นะฮะทำลาย monster ที่เป็นไซส์สองหรือต่ำกว่านะ หากเรามีการ์ดใน drop zone ยี่สิบใบหรือมากกว่าเนี่ยทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามของคู่แข่งแทนนะ ก็คือถ้าถ้า drop จะไม่ถึงยี่สิบอะเราทำลายแค่ monster monster ที่ไซส์ไม่เกินสอง แต่ถ้า drop zone เรามียี่สิบใบหรือมากกว่านั้นเนี่ย เราทำลายอะไรก็ได้นะฮะ แต่มีเงื่อนไขเราต้องมีผู้สำเร็จโทษอยู่ในสนามนะ ใส่ไปสามใบ เวทมนต์ใบสุดท้ายก็นี่ครับขบวนอสูรแผนภาพนรกภูมิ อันนี้ใส่สองใบนะฮะเอา skill หลักๆของการนี้ก็คือ call monster เผ่านักรบกะโหลก หรือผู้สำเร็จโทษจาก drop zone โดยจ่าย cost ใช้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะ และ skill ที่สองคือเริ่มต้น main phase ของเรา หากการ์ดนี้อยู่ในช่อง drop zone เราสามารถจ่ายสอง gauge เพื่อเอาการ์ดนี้กลับขึ้นมือได้ แม่ง skill ที่สองนี่เข้า concept โลกโลกร้อนชิบหายเลยว่ะ <laughs> คือใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ อันนี้ใส่สองใบพอครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวมันเนี่ย คือถ้าเรามี gauge พอใจเนี่ย เราจ่ายสอง gauge เนี่ย เราก็เอาขึ้นมือ คือมันก็คุ้มอะนะ ถ้าเกรดพอ ต่อไปเป็นส่วนของไอเทมนะครับ ไอเทมที่ใส่ก็นี่เลย ใส่ไปสี่ใบนะครับ ไม้เท้าเที่ยงธรรม Fabulous Drop คือเทคแจก Double Attack นะฮะ ใส่ไปสี่ อันนี้ใบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการ์ดไม้ตาย ขึ้นนรกตกสวรรค์วันนรกแตก มีเงื่อนไขการล่าอยู่ก็คือเมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่า และจ่ายสอง gauge อ่ะผมจะอ่านเทคของแดนนรกนะฮะ ถ้าแฟตของเราเป็นแดนนรก สร้างความเสียหายให้พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับการโจมตีใน turn นี้ คือถ้าโจมตีห้าครั้งก็โดนห้า damage นั่นเอง อัดไปสี่ครับ ดีจัด แดนนรกอะเกรดเยอะอยู่แล้วมันดีจัดอยู่แล้วล่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นของ deck นี้นะฮะ เอาละครับ ผมจะมาแนะนำส่วนวิธีเล่นแดนนรกเบื้องต้นนะครับ คือแดนนรกเบื้องต้นเนี่ยหลักๆเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่า คือถ้า drop zone อ่ะการ์ดยิ่งเยอะ skill มันจะยิ่งแรงอ่าอย่างดูดูอย่างเนี้ยคือ Judgment เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งที่บอกว่านะครับถ้าการ์ดใน drop zone ของเรามีสิบห้าใบเราได้จั่ว หรืออย่างทานุกิก็ได้ เนี่ยครับ คือ skill ที่บอกว่าเนี่ยเมื่อการนี้โจมตีเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย และถ้าการ์ดในช่อง drop ของเรามีสิบห้าใบหรือมากกว่าจะบวกหนึ่งคริก็คือเมื่อตีแล้วมันแจกคริให้เพื่อนนั่นเองฮะคือหลักๆเนี่ยเราก็ถมหลุมไปก่อนเลย สมมุติว่าถ้าเริ่ม turn แรกเนี่ย แล้วก็ถ้ามี Judgment อยู่บนมือเนี่ยเราก็แปะไปเลย แปะ Judgment skill โม่สอนแล้วเราได้ gauge เนี่ย หรือถ้า Judgment มันไม่ขึ้นมือฮะ เราก็เนี่ยครับใช้ Sarculus เลยนะครับอ่าสมมติถ้า Judgment ไม่ขึ้นมือ call Sarculus มาอ่า skill ก็หาจากกองเลย หาจากกองการ์ดหรือช่อง drop ก็ได้อ่าถ้าหาจากกองเอาขึ้นมือแปะจะสับจากนั้นสับ deck ใหม่ แล้วก็โม่ตามปกติ แล้วเราต่อมาเรามาดูส่วนของการโจมตีนะฮะ อันนี้ อันนี้ผมขอสมมุติไว้นะฮะ เนี่ยสมมติว่า formation มันเป็นอย่างนี้ อ่ะ อันนี้สมมติว่า อันนี้ผมขอสมมุติว่าถ้า drop เนี่ยเรามี ยี่สิบ ใบแล้ว formation เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย drop เกินมี ยี่สิบ ใบ skill Fabulous Drop Raise Double Attack ให้ทานุกิ คือถ้าเอาทานุกิมาเล่นกับแดนนรกเนี่ย มันมันไม่ซีเรียสนะครับ คือมันจะเล่นง่ายกว่าแดนสวรรค์มากเลย คือมันจะโจมตียังไงก็ได้ก่อน นะครับ เราสามารถเอาทานุกิโจมตีก่อนได้เลยนะฮะ อ่าสกี้สั่งทานุกิโจมตี drop zone เรามีสิบห้าใบหรือมากกว่า บวกหนึ่งคีให้การ์ดทุกใบ ชูระได้หนึ่งคีนะฮะ ก็จะเป็นสองซากุระเนี่ยสองคีบวกหนึ่งเป็นสาม อันนี้ก็เป็นสามคีละ เราได้พลังชีวิตด้วย และทีนี้เฟริดัส drop double attack ทานุกิก็จะตีอีกรอบหนึ่ง critical ก็จะบวกเพิ่มอีกหนึ่ง ชูระก็จะบวก เนี่ยจากเดิมหนึ่งคีใช่ไหมแล้วทานุกิโจมตีสองครั้ง อันนี้จะได้สามคีละ ซากุระเนี่ยรวมเป็นสี่นะฮะ เป็นสี่คี และถ้าไม่ใช้ทานุกิเนี่ย แต่ใช้ร่างสองนะฮะ คือ skill หลักๆของไอ้ทานุกิร่างสองเนี่ยคือจะเป็นแนวตัดเกมซะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นร่างสองเราก็ rest จ่าย double attack ทีนี้เราก็เอาตีก่อนเลย ทีนี้ skill บอกว่ามีเผ่าผู้สำเร็จโทษบนสนามเราโจมตีเราก็ เลิกทำลายแล้วฟื้นพลังชีวิตหนึ่งหน่วย อ่าเราก็ทำลายการ์ดคู่แข่งเลย หรือหรือถ้าเผ่าผู้พิทักษ์โจมตี เลิก monster คู่แข่ง เราก็เลือก monster หนึ่งตัวขึ้นมือและทำหนึ่ง damage ทีนี้เรามาดูข้อดีของไอ้ ไอ้ deck ตัวนี้นะฮะ คือข้อดีของไอ้แดนนรกเนี่ย คือเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องจั่วอะไรมากมายครับ เพราะว่า คือต่อให้มันลง drop zone ไปเนี่ย การที่ต้องการเนี่ย หรือต่อให้การที่เราต้องการเนี่ยมันลง drop zone ไป เราก็ไม่ซีเรียสฮะ เพราะว่า ไอ้ judgment เนี่ย คือมันมีความสามารถอยู่ก็คือจ่ายสาม gauge แล้วเอาการ์ดเผ่าผู้สำเร็จโทษอะไรก็ได้ขึ้นมือ และถ้า drop zone มีสิบห้าคือมันได้จั่ว คือมันได้กลับขึ้นมืออยู่แล้วครับ แล้วเราได้ใช้ตลอด อันนี้ ลูกเล่นหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ deck แดนนรกที่จัดให้ดูในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Tan CardReviver ด้วยนะครับ หรือถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรยังไงก็ คอมเมนต์กันตรงๆใต้คลิปได้นะฮะ เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับ